จุ่มไง นี่จุ่มหนึ่ง
โอ้ยเอ็มสาม
สามเจ็ด
เจ็ด พอเจอนี่อีก
นี่ดอกตูม โอ้
โอ้ย
โอ้ งาม
ดูนะเอ็ม งามมาก
นี่ขึ้นไปขึ้น
สามดอก โอ้ย
โอ้ย โอ้ เบิ่ง
สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรฮักบ้านนาเจ้าเนาะ วันนี้พาเข้าป่าที่เก่าเจ้า ตอนนี้แพรอยู่ที่อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า มาสำรวจป่า มาเลยประมาณเกือบทั้งรุ่นเจ้า แต่ตอนนี้มีเจอแล้วพี่น้อง มาดูนี่เร็ว ความหมานแม่งมาเกิดแล้ว นี่พี่น้อง โอ้ย เห็ดผึ้งเข้า
โอ้ ดอกงาม
นี่
กี่ดอก สองดอก
สองสาม นี่ ดอกงามมาก ดอกนี้ โอ้ เห็ดผึ้งขาวเนาะ ดอกบาน กินได้อยู่ จะออกได้ไหม
คือใหญ่แท้ เห็ดผึ้งเข้า
ดอกใหญ่มาก
ผึ้งเข้า
เอ็มพอกะ
เน่าทิ้ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ
เสียดาย อุ้ย ปุ้นปุ้นได้อยู่เจ้า ไปพอปุ้น
ใช่ละ
เจอกันบาน แข็งล้ำเด้อ เห็ดอันนี้นะ นี่เห็ดดอก
ดอกใหญ่มัน
คือเป็นแบบเจอตอนตูมเนาะเอ็มเนาะ เจอขอบขาเนาะ
โอ้ แกงยิ้มครับผม ดอกเดียว
เปื่อย
เปื่อยเบิด
เอาขาขึ้นมา โอ้ย เสียดายเนาะ
น่าจะได้อยู่นะ
ได้ก็ล่ะ เปื่อย เปื่อยเหมือนกัน ไปขอกินขาเนอะ ขามันก็ล้ำเลย
ป๊าด
เต็มเลยเอ็ม กินได้
ไป ค่ะ เอาไปแกง เอาไปแกง
เห็นมันเนาะ
กินข้าว
ได้เนี่ย
ได้ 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 ได้
เอา
มาเลย
เสียดายเนาะ หันได้ดอกจีเจ้าเอ็ม เหมือนจะเฮ็ดดานก็ เดี๋ยวพอดีด้วยกัน ดอกนี้งาม
เห็ดตะไคร้ครับอันนี้
ใช่ปะล่ะ
แมนแมน
นี่จ้ะ โอ้โห ดอกเดียวพอปนเลย หอมมาก
เลือกเอาครับผม มาเร็วกว่านี้จาก3 มื้อเนาะ
น่ะ ต้องเลือกนะ อันนี้ปล่อยเจ้า
เลือกเอาดอก แข็งๆ
โอ้ย
พอได้ปะ
เอาขาเต็มโอ้มาได้ป่วย เยอะมาก
โอ้เนาทิมเบิดพี่น้อง
ไม่ได้
คนแถวนี้เขาบ่กินนะครับผมเห็ดเผิ่ง
เอาบุชิ้น
มีหวยบ่ ดอกหนึ่งโอ้มีแต่ดอกใหญ่
นี่ค่ะจะได้อยู่มั้ง
เอออันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งเขาคือกันครับผม พูดอ่ะ
พูดไปพูด
ดอกใหญ่ๆเห็นแต่ไกลเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ปานทิมเบิด
บ้านจุ่มที่นี่อยู่นะ
นี่
อันนี้จุ่ม
ดอกหนึ่งครับ
เอาดอกนี้ก่อนเนาะ
นี่ดอกจูมครับ จูมยังไง
โอ้
โอ้ขา นี่ดอกนึง พูดอ่ะ เลี้ยงมันสิ
โอ้ยโอ้ยไปละ
เป็นอีกสองดอก
แข็งแบบจริงๆเลยเจ้าเนี่ยนะ ดู โอ้ย
พูดอ่ะ
ทำให้แบบเป็นจุ่ม เห็ดแบบเจ้า
อาจจะได้ดอกเดียว
ปล่อยเนาะ
เฮ้ยนี่จุ่มหนึ่ง นี่ดอกจูม ยังเหลืออยู่นะครับ โอ้ยขายาวเนาะ
น่ะ มาเดียวสัก3 วัน
นี่ เอาละครับผม เก็บอยู่มองเดียว เครื่องตาแล้ว <laughs> แต่ดอกใหญ่ๆ
เอ็ดละโงก
<laughs> เห็ดละโงกยักษ์พี่น้องเอ้ย
โอ้
เบิ่ง
อุ้ย
จูมงไง ดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียว
เบิ่งเห็ดผึ้งเขาครับผมเน่าเบิด
โอ้เสียดายเลยเนาะ
มีได้จากดอกบ่เบิ่งดูนี่ ได้อยู่นะ มาเอา
มัน
เหมือนมันจะแข็งแข็ง
มันเท่าหมดเลย คือก็เริ่มนิ่มเนี่ย นิ่มหมด นี่ไงเนี่ยดอกนั่นได้อยู่
ถ้าฝนบ่ตกนี่เก็บได้เนาะ ฝนตกเมื่อวานเฮ้ยฝนตกเมื่อคืนนี่ นั่นเห็ดผึ้งเขา อันนี้ก็อีกพันหนึ่งนะครับผม หวานคือกันนะครับ
เห็ดอะไรนี่
นี่กว่า
พึ่งทองคำ
ใช่ละ
ดอกไม่แน่
โอ้นี่ เห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้ง อันนี้ เห็ดผึ้งเทียน งาม
โอ้ยอ้าวเอ็มสาม
สามเจ็ด
เจ็ดแปดเจอนี่อีก
นี่ดอกตุ้มโอ้
โอ้ย
โอ้งาม
ดูนะเอ็ม งามมาก
ขึ้นไปขึ้น
สามดอกโอ้ย
โอ้
สองดอกขันเอาไว้ก็เอ็ม
นะปกไว้เด้อ
เนาะ ปกไว้ก่อนเนาะ
ดอกงามเห็ดผึ้งเหลือง
สวยมาก
ไก่ละโงกอยู่กับหน้าผา ดอกบานแล้ว เขา บานเบิดเนาะ
น่ะเสียดาย
แข็งบ่
อ้าว
แกงได้ โอ้ยเอารสเสียดายมัน บ้านเฮาหายากคือหยังครับผม มีหมูมันบ่
เนาะเดี๋ยวหากันเจ้า
เขา โอ้นี่เป็นผึ้งเขาหัวยอง
โอ้ย
โอ้ นี่กำลังพอจูงงาม
ไม่ดีกว่า
นอนแน่งๆ
เอาเดี๋ยวกันนะ
ติดทางใหม่เนาะ
เจ้ามันเลยมาขึ้นมา
ก็เลยเบี้ยวๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เอาเก็บ <laughs>
ยามมีก็ไม่ได้เนี่ย
บ้านเฮาหายากยากครับผม อยู่นี่ใครแน่บ่มี คนกินเนาะ
เจ้า
ก็เลยเก็บไปกิน เห็ดผึ้งตองครับอันนี้ หรือว่าลางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งเขานะครับ นี่ แกงหวานคือกัน
เอ็ม
อู้จุ่ม
โอ้ สองจูมเลย ดู
ผึ้งหวาน ผึ้งเขาใหญ่
จะเจออีเนาะจะได้มามันเข้าไปส่วนใหญ่เลยเนาะ
มาบ่ทัน
เนาะ โอ้โห
โอ้โห ขามัน แกงแซ่บ
แกงล้ำขนาดไหน นี่เห็ดผึ้งตองเนาะ มันก็
แม่น
ตัดขาไปขาเป็นลา
อ่ะดอกบาน อู้เน่าทิ้งเบิดเห็ดผึ้งเขา
ได้เก็บเอาที่มันได้เนาะ เสียดายมัน เอ้ย
เห็ดผึ้งเขาหัวยองอยู่นี่ดอกใหญ่ๆครับผม
เนี่ย ดู ขา
สมบูรณ์ดีเนาะ
เจ้า ไปกันเจ้า
3 ดอก
3-4 ดอกเอง
<laughs> ได้บ่ล่ะ
ได้กันนะ
โอ้ยถ้าเปื่อยก็จงไว้ซะ
โอ้ย มาได้สักดอก
ขึ้นล้าไปแล้ว
ขึ้นลาหมดจ้าหมด ปล่อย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 
อันนี้ก็เห็ดผึ้งเขา
ไม่ได้ก็หลายนี่
ห่วยคือส่งเปื่อยแท้
มาได้ นี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ดอก บานอีกแล้ว
โอ้ บาน ได้ก็ล่ะ
โอ้ยเท่าเบิด
โอ้ย ได้ก็
<laughs> โอ้ยจะเอาเถอะ
โอ้ยเสียดายเนาะ ดอกน้อย โอ้ ดอกน้อยก็เปื่อย
โอ้ แต่ดอกใหญ่ๆ
แต่ดอกนะ
ป๊าด
โอ้ย นี่มาได้ นี่ มาได้ นี่ได้ก่อนแฮม
เอามาเลย
เอาอยู่เอ๊ะ
เอา แกง เอาดอกเดียวนอกนั้นจงไว้ แม่นบ่
มาได้
เน่าเบิด
เออ <laughs> เสียดาย ต้องมาเร็วนะจังไว้ข้างหน้า
โอ้เสียดายเห็ดผึ้งเขาใหญ่
เสียดายเฮ็ด
มาสองดอกนี้ดีอยู่นี่ครับ
สามดอก ดีได้อยู่
สองดอก ไต่ใบตองกันอีกเห็นปะ
เห็นไหม
หันนะ
ได้ก่อน
โอ้โห
โอ
จุ่มเลย้
ย
ป๊าด <laughs> ตัวดอกใหญ่ๆ
แข็งอยู่เจ้า ไว้ไว้
โอ้ยชัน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 
มึน
มองหากันชันๆนะครับผม นี่เห็นปะ เอาละ
โบท่านแหมเจ้านั่นแหม
เห็นละ เดี๋ยว ดอกเป็นไง
โอ้ย โอ้ขา ใบไม้หนามาก
ดอกหนึ่ง
ได้ก่อน
แข็งอยู่มั้ง
เออได้อยู่
สองดอก ไม่เปื่อยแต่
เปื่อย
โอ้บ่ได้ เขาหัวยอง กลุ่มหนึ่ง นี่ ได้ไหม
เออ
ได้ตาหนึ่งพอดี
ตาหนึ่ง
เสียดายถ้าบ่เน่าทิมเนาะ
เจ้า
อู้อ่ะ
แกงอยู่
สรุปผลงานกันครับผม
เต็มตะกร้าเลยเจ้า
นี่เห็ดอย่างแน่มือนี่
เห็ดผึ้งเขาล้วนๆ <laughs> เห็ดละโงกเห็ดน้อย
เห็ดผึ้งเขามีหลายอย่างนะครับผม อันนี้เห็ดผึ้งเขาน้อยเนาะเห็ดผึ้งเขาหัวยอง อันนี้เห็ดผึ้งเขาใหญ่นะครับเนี่ย เห็ดผึ้งเขาใหญ่นะครับขาใหญ่ๆอ้วนๆดอกอ้วนๆนี่ครับ
นี่ก็เข้า
อันนี้ก็เขาคือกันแล้วคนเห็นเขาเอื้อนเห็ดผึ้งเขาเหนียวนะครับ อันนี้ นี่ดอกอันนี้ก็เขาคือกัน หวานเบิดนะครับเนี่ยหวานเบิด
เห็ดผึ้งหวานหมด
บ่มีเห็ดขมครับผม ได้เห็ดละโงกสองดอกเนาะ
เจ้า
ได้ดอกกับไข่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับผม
เจ้า เอาละเจ้าเนาะ ได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้า เพนก็คงต้องขอฝากคลิปเพียงเต้าอี้เจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
แกงเนาะ ฮ้อนๆ เนาะ
แกงเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งเขานี่แหละ แซ่บๆ